สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามกันทาง YouTube เป็นประจำทุกๆวันนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้อัดมา สองสาม วัน คือไม่ว่างจริงๆก็อยากจะมาลงให้อยู่แต่ช่วงนี้งานเยอะมากๆครับผม ไหนจะวุ่นวายในกลุ่มอีกนะครับเพราะว่ากลุ่มก็มีสองกลุ่มนะครับมีทั้งสูงแรกมีทั้งสเต็ปบอลเต็งนะครับวันนี้ผมมีเวลานิดหน่อย ก็เลยจะมาลงให้นะครับ แต่ขอเลือกเป็นคู่ตีหนึ่งสี่สิบห้าเลยด้วยกันนะ ก่อนอื่นก็จะพูดสรุปของที่ลงไว้เมื่อก่อนเนาะแต่มันก็หลายวันนั่นแหละแต่จะพูดให้ฟังคือเพื่อนๆท่านใดที่ติดตามกันนะผมบวกทุกวันเลยนะทำมาทั้งหมดนี้จะร้อยสี่สิบคลิปแล้วตายสามนะครับคือตายนี่สามนะร้อยสามสิบกว่านี่คือรับประทานนะครับอ่าแล้วก็ทำมาต้นเดือนนี้ยังไม่เคยสะดุดนะครับยังกินแทบทุกวันนะแต่แค่ช่วงนี้ผมงานยุ่งก็เลยไม่ได้ลงให้ทุกวันส่วนเพื่อนๆท่านใดถ้าอยากได้ก็คือเข้ามาในกลุ่มถ้าในกลุ่มก็จะไม่ขาดวันนี้นะครับวันนี้ผมจะแจ้งก่อนเลยว่าอ่าบินแรกของวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาศูนย์ศูนย์ บินที่สองนี่ผมให้เป็น วี ไอ พี เลยบินที่สองบินที่สามก็คือเวลาหนึ่งทุ่มกับทุ่มครึ่งนะครับสองตัวเป็น วี ไอ พี ของวันนี้นะผมแจ้งไว้ก่อนแล้วก็แน่นอนวันนี้บอลเยอะบอลเตะเยอะมากทั้งบอลทีมบอลสเต็ปวันนี้ก็ต้องจัดนะโอเคนะครับวันนี้เอามาฝากหนึ่งตัวครับผมนะหลังจากที่ห่างหายไปหลายวันแต่ผมเลือกคู่ที่มาแข่งตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับไปที่ประเทศสกอตแลนด์สกอตแลนด์คัพนะครับนะเป็นบอลถ้วยเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าคู่ระหว่างอาเบอร์ดีนเปิดบ้านเจอกับพลัสทิกนะให้จำชื่ออาเบอร์ดีนไว้ก็พอนะแข่งตีหนึ่งสี่สิบห้าเปิดบ้านเจอกับพลัสทิกนะคู่นี้สูงแรกมารอต่ำๆครับผมนะถ้าเพื่อนๆท่านใดจะนอนหมายถึงจะนอนนะครับก็กดสูงแรกไว้ตอนนี้สูงแรกมารอแทะที่ที่ราคาหนึ่งลูกเองครับผมนะคือกดเลยน้ำ หนึ่งจุดแปด น้ำสวยแต่ว่าถ้าจะให้ดีคือต้องตื่นมาเล่นสดผมอยากให้เล่นคู่นี้คือสูงแรกที่ราคาครึ่งควบลูกเลยนะฟังให้ดีครับผมสูงแรกอยากให้กดอยากให้รอกดที่ครึ่งควบลูกเลยไม่เกินสิบนาทีนะถ้าเล่นสดไม่ต้องกดหนึ่งลูกแต่ถ้าจะนอนคือต้องกดหนึ่งลูกไว้ละนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับเผื่อไม่มาครึ่งแรกก็งานจะเข้าอีก ถ้าเล่นสดมันจะได้เปรียบนะครับนะ เพื่อนๆท่านใดที่ลุ้นบอลตอนกลางคืนนะครับความหมายของผมตื่นมาดูแมนซิตี้แมนยูอะไรก็แล้วแต่ ควรเล่นคู่นี้แล้วก็ไม่มาให้ย้ำหลังนะครับ ถ้าจบครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ ย้ำหลังคู่นี้ถ้าจบ ศูนย์ศูนย์ ครึ่งแรกจะเหลือแค่ลูกควบนะครับไม่ถึงลูกครึ่งหรอกเพราะว่าเรทราคามันต่ำผมเลือกคู่ราคาต่ำให้นะครับ สกอร์มีแน่นอน นะ โอเคนะครับ สั้นๆง่ายๆนะครับบอลสกอตแลนด์บอลคัพบอลถ้วย แข่งตีหนึ่งสี่สิบห้าคู่ระหว่างอาเบอร์ดีนเปิดบ้านเจอกับพลัทริกนะครับสูงแรกนะตอนนี้มารอแล้วหนึ่งลูกจะกดเลยก็ได้แต่ถ้าเล่นสดรอกดที่ครึ่งควบลูกแล้วก็ครึ่งลูก ไม่มาย้ำหลังที่ราคาลูกควบคู่นี้นะเฉพาะคู่นี้ นะทบเงินท่านไปด้วย โอเคนะครับก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะฝากไว้หนึ่งตัววันนี้ ส่วนเพื่อนๆท่านใดอยากได้ไวและก็เยอะ มาตอนนี้เลยครับผมแอดไลน์เข้ามานะทักมาหาผมเลย ช่วงนี้จะยุ่งมากๆแล้วก็ วันนี้ผมแจ้งก่อนว่าสูงแรกทั้งหมดผมจะให้แปดบินอยู่ที่ เจ็ดแปด บินนะครับ ในค่ำคืนนี้ แล้วก็เป็นบอลทีม แล้วก็เป็นสเต็ป นะครับ โอเคนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ ถ้าไม่พออยากได้ไวอยากได้หัวค่ำคือตอนนี้แหละผมจะลงบินแรกนะครับนะแอดไลน์เข้ามาเลยครับผม โอเคนะครับ น่าจะเป็นคลิปเดียวนะครับวันนี้ไม่มีคู่ไวให้คู่ไวผมขอลงในกลุ่มอย่างเดียว โอเคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเจอกันใหม่เลยในวันวันพรุ่งนี้นะครับนะ โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ